พี่น้องเอ้ยวัยรุ่นเอ้ย สาวสาวเว้ย การเธอเมื่อขึ้นมา ก็การุณาโย่ การุณา ถ้าเธอทอดทิ้งไม่ทอดสักฉันก็คงเสียใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และฉัน สิ่งจำเป็นที่คุณทุกคนก็ใช้สายกันเธอคนที่ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณทุกคนก็ใช้ทุกกันเธอคนที่ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงกางเกงกางเกง กางเกงกางเกงกางเกง กางเกงกางเกงกางเกง สุขกายบายใจขอบคุณสวัสดีครับผม
โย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  โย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  ส่งเสียงดังๆกางเกง โอ้ยังมีแรงกันอยู่เยอะ เราก็ยังมีวงให้ฟังกันต่อนะครับ ขออนุญาตปิดไฟนิดนึง จะได้ดู คนไหนขาวจริงหรือขาวปลอมในช่วงนี้นะครับ คนขาวๆที่ยังอยู่หน้าเวทีส่งเสียงหน่อย โอ้ย คืนนี้ที่ยังไม่กลับ คงคิดว่าถ้าไม่ได้สามีกลับบ้านก็คงไม่กลับแน่นอนนะฮะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวรอกันอีกนิดนะครับช่วงสลับวงขอบพระคุณมากวงกางเกงนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนกับสหายพาโลในวันนี้นะครับแล้วก็วงต่อไป ที่จะได้เจอทุกคนนะครับ ก็คือวงกลม แฟนคลับวงกลมที่ยังอยู่ส่งเสียงหน่อยเว้ย โอ้โห หาชีพกรีดยางกันแน่นอนป่านนี้ยังไม่นอนกันนะครับแฟนคลับวงกลมนะฮะ <laughs> น้องบอลบอกว่า ผมเล่นเที่ยงคืน20เองพี่ รีบๆมาหน่อย นะครับ แต่วันนี้ด้วยความ ที่มีเพื่อนมีพี่ มีมิตรสหายของพะโลนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนกันเยอะแยะมาให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ บางท่านเขาไม่มีป้ายที่ขึ้นในคอนเสิร์ต แต่มาเยี่ยมเยียนก็มามอบกำลังใจให้นะครับ นี่คือความจริงใจที่สหายพาโลมอบให้นะครับ ช่วงสลับวงนะครับ สลับเครื่อง เดี๋ยวมันกันต่อแน่นอนนะฮะ ตอนหัวค่ำที่เรามาเราดื่มเบียร์ ตอนดึกที่เราอยู่เราดื่มเหล้า แต่ตอนกลับอย่าลืมดื่มน้ำชาพร้อมกันนะฮะ ปาตะโกมีไหมปาตะโก เจอกันแน่นอนคืนนี้ ปาตะโก